เอ้ย บ้านหมอยแดงสองมา ไม่ตาย หมอยแดงสองอ่ะ เดี๋ยวไปเคลียร์ให้เดี๋ยวไปเคลียร์ลง
อะไรดียิงดักใคร
จะแตกจะแตกจะแตกแตกช่วยด้วย
เฮ้ย
ไอ้สวยพี่
ได้ไหม
ได้ได้ได้
มึงวิ่งมา
ได้
ไอ้ วิหนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิ
ทุกคน
ที่ทำไม่เป็นไอ้ที่มันทำไม่เป็น
ตั้งโลดีตั้งโลดีเอา
ใส่เรากูใส่
ดิกู
ใส่วิ่ง
ไม่ตู้ดิ
กูใส่วิ่งกูใส่วิ่งได้กูใส่วิ่งได้ มา
เฮ้ยกูตาย เอาไอ้สัตว์
เฮ้ยเดวิลเพื่อนหาย เฮ้ยเข้ามาเลย ไป
มันอยู่ตรงไหน ตรงไหน
ตาย มันเป็นที่อะไร ตายต้องมาพี่ กลัวทำไมล่ะพี่รับตีนด้วย
คนเดินทางมันหนักเลย ติ๊กแจ๊ก แต่ที่อะไรนะกระดาษ ตาย
หามันเตะ โอ้ปาก
ไอ้เจ้ากูได้กูตีเพื่อน ตายแล้ว ไอ้สัตว์
ตั้งขยะ
แตกละมึงอะ ไอ้
ตายเอ้ยไม่ตายเหรอวะ ใครมันยิงไอ้เหี้ยปุ๊บ ไอ้ปาล์มอย่าเพิ่ง
แม่งไกลฟ้ามาเลย พัดแม็กอยู่เฮ้ย
ใครมันยิง
หัวเกียนได้บอกกล้วยเนี่ย
ผู้ใดนี่เฮ้ย
ครึ่งแม็ก ใช่เหรอ ไอ้ดิถ่ายมาดิ แตกรอบนี้แหละกูมีล้างสังหรณ์ของมึง
จุดเกิดไม่ใกล้ด้วยนะ
เออ วิ่งทั่วแมปยังได้เลยเฮียโบเด็กโคตรนาน ดิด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 
กูว่ากูคงไม่ต้องลงแล้วแหละ
หาสไนมาให้กูยิงดิไอ้มึงยิงได้สไนสักตัวไหมล่ะ